ไปพี่น้องฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้เราอยู่กับช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ฟ้าเดินดีดีมองนี่เดินดีมากเลย เอาเอาตุ๊กตุนไปด้วยเหรอ ไปอึ๊บไปค่ะเฮ้ยคือจังเราสิไปเลี้ยงงัวเนาะ <laughs> มีผู้หญิงหนึ่งคน อายุประมาณกลางคน
อุ้ยอิหยัง
กำลังจะไปเลี้ยงงัวไปอุ้ยแม่ของกินไปเดิน
อิหยัง
เอาของไปเก็บก่อนแล้วค่อยมาซื้อป่ะก็สั่งก็สั่งเพิ่นไว้ได้เอาของไปเก็บแล้วก็ย่างๆออกมาเอา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
กระเตียวบ่ป๊อกป๊อกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอเค รับเงินสดเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวจะออกมากิน เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
ดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
จ้าลืมร้อยหนึ่งอืม
เอ็มร้อยมีบ่นี่บ่มี
เยี่ยมร้อยปะค่ะมีอยู่
อ๋ออยู่ในถังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซื้อให้ เอาของไปเก็บก่อน ไปไปค่ะพี่น้อง วันนี้เดินบรรยากาศเดินเดินหน้าเวทีนะคะ เออโอ้โอ้ค่ะนี่ข่อยมันคือยากของน้ำแต่ปะที่นี่แต่ว่าอยู่ตรงขามมัน
ค่ะ
อันนั้นมันเป็นปั๊มอยู่ได้ละเต็นท์ห้องปะที่นี่ต่อเลยครับ
บ่ได้เอายา
แล้วก็สวัสดีค่ะ
ยา เดี๋ยวเดี๋ยวสิก็ได้แม่
ไม่ว่ายัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ใช่
มาแต่เป็นพี่น้อง
อ้าวอาทิตย์นี่ว่า
เฮ้ยหาโมงสิเครื่องเลยดิแอดแอดเขาทางนี้ มันบางแม่ มันบางมันเลยโยด
โอ้ย บักหยา
มีบางอย่างเตรียมก้อถุงน่องจ้า
พูดน่ะ พูดน่ะเบิ่งผ้าข่อย
เดี๋ยวเอากรรไกรเดี๋ยวสิเอากรรไกรอันนี้ให้กรรไกรแล้วตัดให้
ร้องบักหยาเด้อจ้ะ
เออ
บักหยา
บางอย่างก้อถุงน่องก็คักละมื้อนี้
คือบ่เคลียร์บักหยาให้ฉันแน่
เออ
บ่ได้ว่า
แต่เบิ่งถุงน่องไม่ใช่ติ๋มมื้อนี้โอเค
อ้าวอ้าวมันหลุด
เออเอาไป
ไปมา คนล่างก่อน
โอ้ก็ญ้อนแม่นเพิ่นว่ามาแต่เว็นเนาะมื้อนี้เพิ่นขนลังบ่ทันแล้ว
ล้างหัวจะมาล้างหัวกะลงแล้ว
อิ๊วเอ้ย มาลำก็ได้มาลกบักหญ้าเดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาตัดเอา อันนี้เปิดประทุนติเนี่ย เปิดประทุนนะคะ วันนี้เปิดประทุนค่ะ ดาวซาลาเปาถ้าได้มามื้อนี้เต้นติดกันคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอกเพิ่นว่าเนี่ยให้กางเต็นท์ติดกันให้แหน่เพราะว่าอั่นจั่งบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลัง <laughs> ยามมันซอยแม่ยายติ๋มรูดซิปเลาอ้วนขึ้นเลารูดซิปบ่ได้เลยเดะผู้เฒ่าเนาะน้ำหนักหลาย น้ำหนักหลายขึ้นสุดสิใส่บ่ได้แล้ว
เปรี้ยวสุดา
อื้ออื้อ
โอ้บันนี้เขาลบของถาม
อืมๆ
ผ่าบ่ผ่านี่
ผ่าไม่ด้วยนี่ผ่า
เอาอีกอันหนึ่งอยู่ในรถ
บ่นี่แหม่
โอ้ยตัวหายเสือ
ผ่าฉันนี่แหม่
มีมี
ตัวหายเสือ
มีอีกอันหนึ่งอยู่ในรถอยู่แอดบ่ทันได้เอาลงมาให้
ชื่อผ่ามาเปลี่ยนใหม่
มีอยู่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้เอาลงลืม
เอาพี่ไก่เนาะ
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นฉันสิเอาลงรถนำแม่เอากรรไกรในปุกแดงมาสิตัดหญ้าบักหญ้าออกให้ทางย่าง
ลกเอาลกเอา
ลกเอาบ่
เหนือเนี่ยลกเอาลกได้เดี๋ยว
ตาเฮ็ดหยังบ่แม่นคนเฮา
<laughs>
ลกหยามมุมหน้าบ้านก่อน
จัดสวนกัน จัดสวนกัน
ปักสูงปักเสียเขาเอาลูก
พ่อสวัสดีค่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย อันนี้
ของสวยฮักไปเอง
แม่ พ่อหน่องปะคะ
ได้ครับ
แม่ พ่อหน่องระยอง
เคยถ่ายแล้วเคยถ่ายแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดี
เอากินของกินของ
ครับ นี่ค่ะพี่น้อง
กินหลาย
พ่อหน่อง เดี๋ยวเก้าอี้เก้าอี้อยู่ไหน
นี่นี่เก้าอี้
เดี๋ยวเก้าอี้ให้พ่อนั่งก่อน
เดี๋ยวจะติดไฟ
โอ้โทษพี่จอน พ่อนั่งรอก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคยมาไป
มาแล้ว
โอ้ที
เที่ยวนั้นมาให้หมู่เฮาเด้อันข้าวหมากเอาขนมอิหยังที่เที่ยวนั้นมาระยองหั่นเด้
ตำบักหุ่งบักย่างหลายหนึ่ง
เออโทรเอิ้นแม่ยายแหม่มก่อน
เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้เลย
ฮอดแล้ว
บักหยา
ยาลายปักถุงปักเสียเอาลูก
ยูทูบเบอร์ได้หรอยูทูบเบอร์
อุ๊ย
สวัสดีค่ะแม่ แกได้บ่ล่ะพ่อ
แม่สวัสดีค่ะแม่
ไม่ใส่วะ
อันนี้ช่องใดคะแม่
ฝากฝากช่องน้องแก้มนะ
ช่อง ช่องน้องแก้ม เอ่อ
แก้มปนัดดา
ลำ แก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official เอาพี่น้องฝากกดติดตามไปเด้อนี่แอดมินแอดมินน้องแก้มค่ะ <laughs> ทำมาหากินซอยกันเด้อเฮาเนาะ <laughs>
พ่อมาข้างนอก
อันนี้พ่อหน่องระยองมาถึงแล้วนะคะ พี่น้อง อ่าพ่อคุณโกกระทักมาบอกอยู่
เออ
ว่า เดี๋ยวพ่อหน่องระยองจะมา เออ
ไม่เงียบค่ะพ่อมาไม่เงียบค่ะ
เล่นมาดักทางไว้ก่อน
รู้หมดเลย
เออ พ่อคุณโก้ทักหาหนูตั้งแต่สี่โมงเย็นน่ะ <chuckles> บางยาบางยาเต็มเลย บางยาไม่ใช่ทิมบางยาไอ้โรคบางยาออกจากทางแล้วกัน
แกะแกะลายมือผมนะ
อะไรนะคะพ่อ
นี่เสื้อแปดตัวผมเสื้อระยองอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือคอวีนะสีแดง
แดงของแพงใช่ไหม
อันนี้ มันไอ้สามตัวให้แม่ตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะ
พ่อมากับไผค่ะ
แล้วก็ L มาคนเดียวครับ
คอกลมน้ำเงินเขียว
อันนี้ L คอวีมันก็มีคอวี
ค่ะ
หนูบ่ทันเห็นอยู่ค่ะพี่
อันนี้ผมตั้งใจให้ฟ้า
ค่ะ
ตอนแรกจะเอา M แล้วมันไม่มีอ่ะผมเลยเอา L มันไม่ได้
อืม ค่ะพ่อ เสื้ออยู่ใน
เนี่ยเดี๋ยวถุงแดงอ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะพ่อ
ข้างหลังบ่เป็นไรดอก
สามตัวแล้ว L L L นี่ให้ใครบ้างอะคะ หรือว่าใครใส่ได้ไซไซส์ไหนก็เอาอ๋อโอเคค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เอาใครแต่ได้ แต่อันเนี้ยผมเผื่อมา เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอลตัวเนี้ยเสียดาย
เอ็กซ์ แอลนี่น่าจะแม่แหม่ม <chuckles>
ตัวเนี้ยเสียดายสีขาวสวย
ค่ะ
รู้จะเอาตัว M เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วอันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล ให้ใครก็ได้ตัวใหญ่จัด
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะพ่อ
สีชมพู
อันนี้จากพ่อหน่องระยองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรหาแม่แหม่มกับเด็กๆก่อนน่าจะอยู่กันในรถ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็เดินหลบอยู่แถวนี้ไม่ไม่ไกลตัว
<chuckles> เดี๋ยวพ่อนั่งเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งในรถ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
เรียนคลิปอยู่ใช่ไหม
แมนครับ
เอาเครื่องสำอางเอาไว้เต็นท์เอาก่อน พี่จอนนี่เป็นคนกางเต็นท์ให้น้องน่ารักมาก
แสดงว่าแม่แหม่มก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าพ่อมา
เห็น ใครนะพระคุณน่าแกบอกคุณคุณก็บอก
ฝากกดไลค์กดแชร์อุ้ยกดไลค์สองครั้งจังไดมันก็ออกตัวมันก็ซ้ำอันไล่ตัว
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอก
พ่อคะเก้าอี้ค่ะ
กดติดตามครั้งเดียวอย่าไปเชื่อพี่จอนนะคะ อันนี้ผู้ติดตามเราเพิ่งถึงหนึ่งพันเองพี่พี่จอน
ค่ะพ่อ หนูก็จัดของหนูว่าจะเดินไปหาแม่แหม่มอยู่
ขอบคุณพี่จอนนะคะที่ผลั
เอาเลย
<chuckles> เห็นรถแวบๆน่าจะอยู่ฝั่งนี้
ก
นั่นว่าจะเดินไป
พาไปเบิ่งงาน
แม่เอาเก้าอี้นั้นไม่พอนั่งก็ได้เก้าอี้แดงอ่ะ
ไม่ต้องครับ ง่ายๆ
เอาพี่น้องได้คลิปนี้ไว้สั้นนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไป เลาะหาแม่แหม่มก่อน อยู่ตรงไหน <chuckles>